สวัสดีจิตวิญญาณที่รัก วันนี้มีสารภายในชื่อว่า สีออร่าแห่งธรรมชาติ ในทุกสิ่งบนโลกแม่ไกอา รวมถึงตัวเราที่มีร่างกาย ต้นไม้ใบหญ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิต ในทุกที่จะมีแสงสว่างที่มองไม่เห็นด้วยตาของเรา เป็นแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณของเราที่ส่องสว่างได้อย่างยอดเยี่ยม คนที่รับของขวัญแห่งพระเจ้าน้อยคนนักที่จะมีสายตาของพระเจ้านี้ พวกเขาสามารถมองเห็นออร่ารวมๆของทุกสิ่ง และรู้ว่าแหล่งที่มาอาศัยอยู่ในทุกสิ่ง สำหรับออร่านี้รอบๆตัวเรามีหลายสีที่แตกต่างกัน และเราก็รู้ว่ามีอะไรอยู่ในใจของคนอื่น โดยไม่เคยรู้จักพวกเขาเลย นี่เป็นรหัสเฉพาะของพลังงานหรือลายเซ็น พลังงานที่เปิดเผยตัวตนของเราจริงๆ เมื่อเราออกไปจากโลกนี้แล้ว สิ่งนี้จะเป็นวิธีที่จิตวิญญาณของเราจะถูกมองเห็นโดยวิญญาณอื่นๆ เช่นสีขาวในอีกคน สีดำในอีกคน ความหมายจะแตกต่างกัน รูปแบบที่แท้จริงของเราคือพลังงานด้วยสติ และสภาวะของสติของเราเป็นตัวกำหนด ซึ่งของพลังงานของเรา ถ้าทุกคนบนโลกแม่ไกอา สามารถมองเห็นออร่าของคนอื่น พวกเขาจะรู้ว่าคนไหนควรหลีกเลี่ยง คนไหนควรได้รับการไว้วางใจได้อย่างปลอดภัย แต่สำหรับในโลกแห่งวิญญาณ เราไม่สามารถซ่อนหลบอะไรเข้าไว้ได้เลย ทั้งหมดจะถูกเปิดเผยแก่จิตวิญญาณอื่นๆ เพราะการกระทำในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในเวลานั้น การหลบซ่อนตัวตนที่แท้จริงจะทำได้เฉพาะบนโลกแม่ไกอา ในขณะที่มีร่างกายทางร่างกายกายภาพเท่านั้น ธรรมชาติภายในของเราจะบอกกับเราว่าไม่ว่าผู้ใดจะเห็นสีออร่าของเธอเป็นสีอะไรก็ตาม ความสำคัญอยู่ที่เส้นทางแห่งชีวิตที่เธอจะเดินไปต่างหาก เส้นทางธรรมชาติที่เธอต้องหล่อหลอมกับแม่น้ำ กับสายลมป่าที่พัดพาให้เธอเย็น พ่ออาทิตย์นั้นจะทำให้เธออบอุ่น แม่ของโลกจะมอบบ้านอาหาร เสื้อผ้าให้เธอ เดินเหยียบบนพื้นโลกอย่างเบาๆ อ่อนโยน รักอย่างมีคุณค่า ทรัพยากรเอามาจากโลกด้วยสำนึกและขอบคุณ ให้แบ่งปันผู้อื่นเมื่อเธอได้เรียนรู้ ถักทอเส้นใยบริสุทธิ์แห่งจิตใจ เส้นทางที่เธอเลือกเอง เธอจะเห็นเอง พูดฟังอย่างฉลาด หายใจนิ่งสงบภายใน เพื่อเดินบนเส้นทางชีวิตจิตวิญญาณอย่างสมดุล บริสุทธิ์ อิสระ นี่คือสีออร่าแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริง รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ